รู้ไหมครับ จิตเดิมของเราก่อนที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาในร่างนี้ จิตเดิมของเราก่อนที่จะมาจุตินะครับ มาเกิดในร่างนี้ ใสสะอาดครับ เมื่อเรามาจุติในร่างกายนี้ครับ เราจะถูกร่างกายนี้ครอบครอบจิตเราไว้อ่าครอบจิตเราไว้ กิเลสนะครับ หลักๆก็คือนะครับโลภอ่าโกรธแล้วก็หลงอ่าโลภโกรธหลงสามตัวนี้เป็นกิเลสหลักนะครับ เป็นกิเลสหลัก ดังนั้นเมื่อมีความอยากเราจะต้องมีตัวหนึ่งก็คือศีลธรรมที่จะคอยแบ่งว่าดีหรือไม่ดีสมควรหรือไม่สมควร ถ้ามันสมควรต้องทำครับ เคล็ดลับนะครับที่ผมจะบอกก็คือ จิตของเราจิตเดิมแท้ของเราเป็นประภัสสรใสสว่างนะครับ ไม่มีกิเลสตัวใดๆที่จะมาทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบทุกข์เลยครับ แต่เมื่อมันมาจุติในร่างกายนี้ มันเป็นเราเนี่ยมาเป็นผมเนี่ยมาเป็นราเชนเนี่ยถูกกำหนดมาว่าเป็นผู้ชาย เกิดมาแล้วนะครับ มีอวัยวะเพศแบบนี้มีลักษณะแบบนี้เรียกว่าผู้ชาย ตั้งชื่อให้แม่ตั้งชื่อให้อ่าตั้งชื่อให้ราเชนเห็นไหมครับพอตั้งชื่อให้เสร็จปุ๊บตาผมหูผมจมูกผมลิ้นผมร่างกายผมก็เริ่มสัมผัสได้ก็ก็เริ่มไปเห็นภาพต่างๆมากมายไปได้ยินเสียงผู้คนไปดมกลิ่นอะไรมากมายถึงรู้ว่าอ๋อที่เราเห็นเนี่ยอ่ะที่ที่เรามองเห็นคือโทรศัพท์นะที่เรามองเห็นนี่ก็คืออ่ะแก้วนะ สิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้เราเนี่ยจดจำว่านี่คือแก้ว และแต่สำคัญครับรู้ไหมว่าอะไรจิตของเราที่มันเคยเป็นประภัสสรมันจำอารมณ์ทีนี้มันจะกลืนกินอารมณ์เสพอารมณ์เสพอารมณ์เสพอารมณ์ความกลัวบางคนยังไม่เคยเห็นผีเลยครับยังกลัวผีเลยจริงไหมครับ เราเสพอารมณ์ความกลัวเราเสพอารมณ์ความไม่กล้านะครับเราถูกกดศักยภาพของเราไว้เราถูกกดไว้แล้ว ด้วยสิ่งที่ไม่รู้เนี่ยด้วยอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยมันครอบไว้อารมณ์ทุกข์มันครอบไว้มันทำให้เราตัดสินใจไม่ได้ว่าชีวิตนี้ฉันจะเอายังไงกันแน่ฉันจะฉันจะเป็นโค้ชหรือฉันจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าฉันจะเป็นนักขายหรือฉันจะทำธุรกิจนี้ฉันจะทำแบบนี้กลายเป็นว่าสับสนตัวเองครับสับสนตัวเองปัจจุบันที่มันเราเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอดีตของเราเราทำแบบนี้นี่เอง เหมือนผมเนี่ยพอพอผมกอชีวิตผมกลับใช่ไหมครับผมก็ไปเห็นว่าก่อนที่ผมจะมามีโรงเรียนสอนธุรกิจก่อนที่ผมจะมาเป็นโค้ชผมผ่านอะไรมาบ้าง เออเนี่ยมันทำให้เห็นว่าตอนเฮ้ยผมไปเข้าคอร์สนะผมไปเข้าคอร์สเรื่องของสุดยอดผู้นำผมไปเข้าคอร์สคนไม่ธรรมดานะผมไปเข้าคอร์สเรียนทักษะการพูดนะผมไปเข้าคอร์สพิธีกรนะเห็นไหมครับว่าที่ผมพูดเก่งในวันนี้ที่ผมมีธุรกิจในวันนี้ที่ผมเป็นโค้ชในวันนี้ก็เพราะว่าผมเอาตัวเองไปเรียนรู้อย่างไม่หยุดครับ